An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive tonight.
ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้มาอยู่กับรายการ Ant Gamer นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง crack เกม GTA V นะครับสำหรับใครที่เข้าแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับ ก็บางคนประสบปัญหาไม่รู้นะครับทำยังไงถึงมันจะเข้าได้ ทำยังไงให้มันเข้าได้ บางคนอาจจะไม่รู้นะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะให้ใส่ serial นะครับ หมายเลข serial ก็อย่างแรกคุณต้องมีก็คือ crack ของตัวมันครับ แล้วก็เพจด้วย นี่มีพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ก็ผมไม่ให้คนทำเองครับ ก็มีคนคนหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับ ผมจำเครดิตไม่ได้ละ ขออภัยด้วย ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปในที่ เขาเรียกอะไรวะ ที่ตัวเกมอะครับ ไฟล์เกมที่เราติดตั้งเอาไว้ก็นี่ Rockstar Grand Theft Auto IV เข้ามา แล้วก็เปิดตัวเมื่อกี้เข้าไปนะครับ ก็นี่จะมี crack มีเพจแล้วก็อะไรวะ X Refresh and GFWL นะครับ ก็ สำหรับพอ ยังไงวะ ถ้าไม่ลงตัวเนี้ยมันจะเซฟไม่ได้นะครับ ขั้นตอนแรกก็ลงเพจนะครับ ให้ copy วางลงเลย แล้วก็กดที่ Update Total นะครับ กดเข้าไป แล้วก็รอนะครับ ของผมเป็น Windows 8 นะครับสำหรับใครที่งงอยู่ว่า Windows 8 เล่นเกมได้ เอ้ย เล่น GTA V ได้ครับ ตอบครับ เล่นได้ครับ มันอยู่ที่สเปคและการ์ดจอของคุณนะครับ ผมใช้โน้ตบุ๊กนะ สเปคคร่าวๆก็ กากๆร้ายๆครับ การ์ดจอ on board เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ มันจะขึ้นให้กดใช่ไปนะครับ แล้วก็ รอมัน setup อะไรให้เสร็จนะครับ ก็สเปคคร่าวๆก็ ผู้ผลิต ASUS ตัวประมวลผล Intel R Premium เอ้ย อะไรวะ Prime Prime CPU 2117U นะครับ แล้วก็ RS 1.80 GHz นะครับ ทั้งสองอันเลย แรม 4 จิก นี่ระบบ 64 บิตนะครับ ส่วนมากเกมสมัยนี้นะครับ ที่ออกมาใหม่ๆก็สเปคคร่าวๆก็ 4 จิกเนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ 8 จิกขึ้น แล้วก็ชนิดระบบก็ต้องเป็น 64 บิตนะครับ 32 บิตน่าจะไม่ไหวแล้ว แล้วก็การ์ดจอ รอสักครู่นะครับ ไม่ต้องถามนะครับทำไมผมไม่ซื้อเงินแท้ เอ้ย ของแท้ครับ GTA ไม่มีเงินครับ ไปอัปเดต Windows หมดแล้ว <laughs> ก็เนี่ย เข้าๆก็การ์ดจอ display ไออะไรนี่แหละ HD ก็ on board นั่นแหละ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ บ่นไปมากเกินละ ถ้ามีอะไรก็ ติดต่อมาได้นะครับ นี่เฟซผม เดี๋ยวให้ไว้ด้านล่างนี่ แล้วก็รอเสร็จนะครับ Installing GX มั้ง อ่านมั่วๆไปครับผมอ่านอังกฤษไม่ออก เข้าใจกันด้วยนะ อ่านไม่ออกแปลไม่ได้ โอเค กด finish ไปนะ แล้วก็เข้าที่เหมือนเดิม คราวนี้ก็ลง crack นะครับ ลง crack มี crack ก็ลากลงเลย แทนที่ที่อยู่ไปในแฟ้มนะครับ ก็เอาสัตว์กด next ไปก่อน แล้วก็ปิดไป บอกครั้ง โอเค continue นะครับ ลองอีกครั้ง แล้วก็เข้ามาอันนี้ครับ แล้วก็เข้าที่ Eclipse แล้วก็ copy หมดเลยนะครับ ลง โอเค ก็เท่านี้นะครับ ก็ลองเข้าเกมกันดูนะครับ ปิดไปก่อน ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลย แล้วก็เข้าเกมดูนะครับ ก็จะเข้าได้แล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ อ้าวครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมแล้ว มาอยู่กับคุณนิโก้เดริกนะครับ ไม่ได้จะมา cast มาเปิดให้ดูเฉยๆว่ามันเล่นได้จริงนะครับ ก็ ขอจบรายการไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีครับ